โกเมนเนาะ
แม่นเสน่ห์จันแดง
ฟอร์มเสน่ห์จันทร์แดงโกเมนนะครับท่านผู้ชม นี่ครับฟอร์มสวยมากเลยนะครับท่านผู้ชม อย่างฟอร์มนี้ปลูกนานหรือยังครับนี่ครับ
เอ่อ ประมาณ สามสี่เดือน
อืมสามสี่เดือนคนมันเป็นกระแสเงินไหล ขายยังไงครับตัวนี้
โอ้ยยี่สิบไม่แพง
อ๋อไม่แพงยี่สิบนะครับท่านผู้ชม
ใช่อย่างนี้ก็สามสิบ
อืม
เนี่ยสิบบาทนี่สิบบาทสิบบาทอะไรอย่างนี้เกล็ดมังกร
ครับ นี่ครับ เออเกณฑ์มังกรเหรอแถวนี้เกณฑ์มังกรเหรอครับ
เชื่อไหมนี่เราทำกระทงถ้าเราตอนนั้นเราเลี้ยงอยู่หน้าข้างศาลนี่เราเลี้ยงไว้
ครับ
ปีปีที่ผ่านมาเอาที่ทำกระทงอย่างสวยเลย
อืม
ตอนนี้กำลังเลี้ยงไว้เยอะอยู่
อ๋อ
เพราะว่าจะทำกระทงขายปีนี้
ครับ
เพราะปีที่แล้วทำทำทำแต่ว่าไม่ได้ขายไงทำแบบให้ลูกหลานเราไปลอยเองเนี่ยมันสวยมันแปลกตาไง
ครับ อืม ครับ
ออกแล้วนั่นน่ะ มันได้สองต้นนี่นี่เห็นไหมนี่นี่
อืม นี่ครับ มันมีสองต้น ได้ได้พันธุ์มาจากไหนครับเนี่ย
ต้นเดียวแต่ว่ามันได้ออกสองไง
ครับ มันแตกกิ่งแตก
พันธุ์ก็มาจากเขานั่นแหละเขาเหมือนเดิม
อ๋อ นี่ครับท่านผู้ชม
มันหน้ามันจะคล้ายๆกับนั่นน่ะ ตัวนั้นน่ะ
ครับ พันธุ์ใหญ่เลยนะครับ
พันธุ์ใหญ่อะอย่างนี้
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามาตามหาเสน่ห์จันทร์นะครับ ที่เป็นกระแสแล้วก็หลาย ๆ คนชื่นชอบถามหากันนะครับ วันนี้เรามาตามหาในชนชนบทนะครับ พิกัดอยู่ที่บ้านนาน้อยนะครับตำบลภูเงินอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เจ้าของร้านกำลังดูแลสวนนะครับ ต้นเสน่ห์จันทร์พี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ช่องธนวัฒน์เพื่อนเกษตรอีสานมาขอชมนะครับเสน่ห์จันทร์นะครับ ที่บ้านคุณพี่นะครับปลูก
จ้า
นะครับ มีเสน่ห์จันทร์อะไรบ้างครับ ที่เห็นนี่ก็คือเสน่ห์จันทร์โกเมนเนาะ
ก็มี ค่ะ แม่นเสน่ห์จันแดง
ฟอร์มเสน่ห์จันทร์แดงโกเมนนะครับท่านผู้ชมนี่ครับฟอร์มสวยมากเลยนะครับท่านผู้ชม อย่างฟอร์มนี้ปลูกนานหรือยังครับนี่ครับ
เอ่อ ประมาณสามสี่เดือน
อืมสามสี่เดือนนะครับท่านผู้ชม
อันนี้ยังยังเร็ว
อ่ะ อย่างอย่างส่วนประกอบที่ใช้ใช้นี่เห็นมีแกบดำแล้วก็แกบ
จะมีใยมะพร้าวอยู่ข้าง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 ล่าง
อ๋อใยมะพร้าว ใยมะพร้าวบละเอียดใช่ไหมครับใยมะพร้าวละเอียด
ของเราเป็นแบบ ไอ้นั่นแบบที่ปอกเสร็จน่ะเอาแต่เฉพาะข้างในมันน่ะ
อืม อ๋อเป็นขุยมะพร้าวละเอียด
ใช่
นะครับนี่ครับเสน่ห์จันทร์ก็เพิ่นจะปลูกอยู่ประมาณกี่กระถางใช่ไหมครับเห็นอยู่สามกระถางเนาะ
สามสี่
อืมนี่ครับเสน่ห์จันทร์
ห้า ใช่
อย่างฟอร์มนี้ขายราคาเท่าไหร่ครับ
อย่างนี้ก็ถ้าเราขายทั้งกระถางก็สามร้อยห้าสิบ
อืมไม่แพงนะครับท่านผู้ชมฟอร์มเขาแข็งแรงมากเลยเนี่ยครับสามร้อยห้าสิบ
ยังมันมีอยู่ มีอยู่เยอะอยู่แต่ว่าถ้าเราขยายไงมีคนมาซื้อเราก็ขายไป
อืมก็คือ
ต้นเดียวนะเนี่ยเราขยายออกมา
อ๋อต้นต้นเดียวนี้ครับที่ขยายนะครับช่วงนี้เป็นกระแสก็เลย
ใช่ ใช่นี่ต้นเดียวเราก็ย้าย นี่อย่างนี้อย่างนี้นะนี่
อืม
อย่างนี้เราขยายออกมาให้หมดเลยนี่
อ๋ออันนี้นี่นี่เพิ่นเพิ่นขยายนะครับนี่เพิ่นขยายอันนี้
นี่ขยายออกมานี่เห็นไหมเราขยายนี่แบบนี้แหละนี่เราขยายเดี๋ยวเราค่อยมาปลูกนี่
ครับ อืมนี่ครับท่านผู้ชมอันนี้ก็คือฟอร์มแข็งแรงมากนะครับท่านผู้ชม
ใช่นี่ ถ้าเกิดมันมันมีอีกเราก็จะเอาออกเราก็จะไปขยายอีก
อืมอืม มันจะแตกหน่อออกมาเนาะ
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
อืม ก็คือสามร้อยห้าสิบทุกกระถางเลยใช่ไหมครับ
นี่ ใช่ค่ะ
ก็คือพี่ครับพี่พี่มันจะปลูกขายนะครับกระแสตอนนี้มาแรงก็เลยมาตามหาให้ท่านผู้ชมชม
เนี่ยอย่างนี้ก็
นะครับด้านหน้าก็จะเป็นอันนี้ก็คือต้น นางกวักใช่ป่ะครับ
ใช่ค่ะ ใช่นางกวัก
นี่นางกวักสวยมากเลยนะครับ นางกวัก
อันนี้เป็น
นางกวักเท่าไหร่ครับนี่ครับ
สามร้อยห้าสิบเท่ากัน
อืมสามร้อยห้าสิบทุกกระถางเลยก็จะมีวางแบบนี้
อันนี้ก็เป็นเอ่อว่านเงินว่านทอง
อ๋อ นี่นี่ไม้มง
เขาเรียกเขาแบบเรียกพูดไม่เพราะก็อีดอกเงินดอกทอง
ดอกเงินดอกทองเนาะว่านเงินว่านทองนี่คือ
นั่น บันไดสวรรค์เนี่ยสิบบาทเนี่ยอยากได้มาเอาเลยสิบบาทอย่างเงี้ยเพราะเราทำเองสิบบาท
ก็จะมี สิบบาทนะครับ อ๋อ
อย่างนางกวักนี่แค่แค่ต้นเดียวเนี่ยเรามาขยายนี่เห็นไหมนี่
อันนี้นางกวักใบโพเนาะ
เนี่ยเรามาขยายนี่แค่ต้นเดียวที่เรามาขยายนี่
ครับ นางกวักใบโพขายยังไงครับนี่ครับ
ก็อย่างนี้ก็สามสิบบาทถ้าอย่างนั้นก็ร้อยห้าสิบเพราะว่าเราใส่กระถางให้
อืม ใส่กระถาง อ๋อกระถางมันสวยเนาะ
ใช่กระถางก็ร้อยแล้วนั่นร้อยกว่าแล้วแต่ว่าเรา
บวกเข้า ครับ ใช่ไหมครับ
แบบขายบ้านๆไง
ก็คืออันนี้นางกวักใบโพไม้มงคลนะครับ เรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์นะครับ
อืมของเรา
ท่านผู้ชมครับ นี่ก็มีอย่างตัวนี้ก็คือ อันนี้ อ่าพญาจงอางเนาะ
จ้าใช่ใช่
พญาจงอาง
กำลังกำลังไงเนี่ยอยู่แตกแตกกำลังแตกเลย
อืมตัวนี้ได้มาจากไหนครับพญาจงอาง
อันนี้ได้พันธุ์มาจากไอเนี่ย วัดไอ้นั่นวัดอะไรวะ
อืมฟอร์มสวยมากเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
วัด อืมเขาเรียกวัดอะไรว่าบนเขานั่น
อืม อยู่ภูฝ้ายเหรอครับ
ไม่ใช่ภูฝ้าย
อืม นี่ครับ
ขึ้นเขาไปทางบ้านอะไรอะบ้านโนนอาวหรืออะไรเนี่ย
อ๋อแถวบ้านโนนอาวนู่นเหรอครับอืม
ใช่ ได้พันธุ์มาก็เลย
อย่างอย่างตัวนี้เขาเรียกว่าต้นเงินไหลใช่ไหมครับ
แมนเงินไหลทองของไหลมา
เงินไหล เงินไหล เงินเงินไหลมาเนาะ
แมนนี่เห็นไหมนี่เราทำ
นี่ ไม้มงคลนะครับท่านผู้ชม
นี่
ก็คือช่วงนี้ไม้มงคลมันเป็นกระแสเงินไหล ขายยังไงครับตัวนี้
โอ้ยยี่สิบไม่แพง
อ๋อไม่แพงยี่สิบนะครับท่านผู้ชม
ใช่อย่างนี้ก็สามสิบ
อืม
เนี่ยสิบบาทนี่สิบบาทสิบบาทหนึ่งอย่างนี้ยี่สิบเราขายอ่ะไม่แพง
ครับ เนี่ยครับ ก็คืออันนี้ อันนี้ก็คือเป็นพิกัดในชุมชนนะครับท่านผู้ชม
ค่ะใช่
อ่า อยู่บ้าน อยู่บ้านอะไรนะครับนี่ครับ
บ้านนาน้อยค่ะ
บ้านนาน้อย
ใช่
ก็คือกระแสบอนสีทำให้
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม้มงคลกระโดดขึ้นมาด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราจะเอาไปขยายอีกเพราะว่ามันกำลังขยายแตกเต็ม
นี่ครับ นี่ครับก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้ แล้วก็จะมีต้น อันนี้เฟิร์นข้าหลวงหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะใช่ใช่อันนี้มันโดนแดดไง
อืมเฟิร์นข้าหลวง อ๋อ ตอนนี้มันโดนแดดเนาะ มันก็เลยไหม้
แต่ว่ามันก็สวยอยู่ข้างในก็มีข้างในก็เป็น
อืมเดี๋ยวเราจะไปดูข้างในนะครับ เดี๋ยวดูด้านนอกก่อน
หรือสีดิงดำก็มีแต่ยังไม่ขยายไงมัน
อืม นี่ครับ
มันมันขยายออกแล้วว่าจะขุดยังไม่ได้ขุดเลยเนี่ย
ครับ อันนี้ก็คือต้น
เฟิร์นใบเฟิร์น
เฟิร์นเฟิร์นเหมือนกันเนาะ
อันนี้เป็นพันนะ
พันธุ์เฟิร์นนะ อันนี้พิกัด
อืม
พิกัดอยู่นี้
อันนั้นพันเล็กนี่พันใหญ่
ครับ นี่ครับ บรรยากาศ
คือเราไม่ได้ใส่กระถางใหญ่แล้วไง เพราะว่ามัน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  มันยังนี่อยู่เดี๋ยวถ้าใส่มันก็จะแตกออกอันนั้นมันพันเล็กนี่มันพันใหญ่
ครับ ครับ นี่ครับท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมอยากได้ไม้มงคลอย่างเสน่ห์จันทร์เนี่ยก็คือติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ ให้
ศูนย์เก้าสามสามเจ็ดหกแปดหนึ่งเจ็ดแปดจ้ะ
ครับ เดี๋ยวขึ้นเบอร์ในคลิปวิดีโอนะครับ ติดต่อคุณพี่ชื่อ
กมลวรรณรินทร์ค่ะ
คุณกมลวรรณนะครับ เดี๋ยวขึ้นเบอร์ในโทรศัพท์นะครับ ในคลิปวิดีโอ แล้วก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ พิกัดก็อยู่ถนนเส้นถนนไปศรีสะเกษกันทรลักษ์นะครับ
พูด
ติดถนนใหญ่เลยเนาะ ก็ทางคมนาคมสะดวกนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูด้านในนะครับนี่ครับฐานเสน่ห์จันทร์นะครับ ก็จะปลูก ก็บรรยากาศในชนบทนะครับ มาดูกระแสตอนนี้ไม้กระแสมาแรงนะครับ ในส่วนของไม้มงคลนะครับ คู่มากับอ่าบอนนะครับ ช่วงนี้บอนราคาลงหน่อยนึงนะครับ เริ่มลงไม้มงคลกำลังกลับมามีกระแส
เนี่ย อันนี้ อันนี้
นี่ครับ
นกแก้ว
นี่นะครับ
อันนี้ แต่ละชำได้นะ เด็ดนี่ชำ
อืม
ชำได้หมดเลย แต่เรายังไม่ได้ทำ
อ่าเพิ่นยังไม่ได้ชำนะครับกำลัง
อืมเพราะว่าเดี๋ยวจะขยายมัน
นี่ครับเพิ่นกำลัง
นี่นี่สวยมากเลยนี่
เตรียมที่ใช่ไหมครับนี่ครับ
แมน
เตรียมที่จะทำเป็นเรือนชำเพาะทำขายต้นไม้นะครับนี่ครับ
ใช่ นี่แก้ว
อ่าอันนี้เขาเรียกว่านกอะไรนะครับ
นกมงคลนกแก้ว
นกแก้วนี่ครับ
นกแก้วเสน่ห์นกแก้ว
อืมนี่ครับก็คือนี่นี่ก็คือ อ่า ต้นวาสนา
วาสนาวาสนา
พระชำ
ยี่สิบ
ยี่สิบบาทนะครับ
ใช่
ที่ก็คือเอาไปปุ๊บก็คือมัน
ใช่
ติดเลย
ใช่ใช่
แล้วก็เฟิร์น
เออ
เฟิร์นก็เท่าไหร่ครับเฟิร์นกระถางแบบนี้
เฟิร์นก็ร้อยห้าสิบ
อืมร้อยห้าสิบนะครับ
เนี่ยกำลังออกเพียบเพียบ
ก็ นี่ก็คือเป็นเป็นเป็นร้านที่กำลังจะเกิดใหม่ เพราะว่าตอนนี้กระแสของไม้มงคลมาเนาะไม้มงคลมาก็เลยมาตามหาในแถวชนบทนะครับ กระแสเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ก็คือกวักมรกตเนาะ
เกล็ดมังกร
เออเกณฑ์มังกรเหรอแถวนี้เกณฑ์มังกรเหรอครับ
เชื่อไหมนี่เราทำกระทงถ้าเราตอนนั้นเราเลี้ยงอยู่หน้าข้างศาลนี่เนี่ยเราเลี้ยงไว้
ครับ
ปีปีที่ผ่านมาเอาที่ทำกระทงอย่างสวยเลย
อืม
ตอนนี้กำลังเลี้ยงไว้เยอะอยู่
อ๋อ
เพราะว่าจะทำกระทงขายปีนี้
ครับ
เพราะปีที่แล้วทำทำทำแต่ว่าไม่ได้ขายไงทำแบบให้ลูกหลานเราไปลอยเองเนี่ยมันสวยมันแปลกตาไง
ครับ อืม ครับ
เพราะมันไปเกล็ดออกมาแล้วเราไม่ต้องไปตกไปแต่งอะไรเลยเราก็ใส่เข้าไปในในกระทงนั่นน่ะสวย
อืม
นี่กำลังเลี้ยงไว้เลยนี่
เลี้ยงไว้นะครับ
บอกไว้เลยว่าทำกระทงนะถ้าใครมีเกล็ดเนี่ย เต็มบ้านนะไม่ต้องไปใช้ใบตองเลย สวยเหมือนกัน
อืม ใช้ทดแทนได้สวยเหมือนกัน
ใช่
นี่ครับ เป็นความรู้ใหม่นะครับท่านผู้ชม แล้วก็ไม้ตรงนี้เขาเรียกว่าไม้อะไรนี่
บอก อันนี้เป็น อะไรนะ เป็นดอกไม้อะไรจำไม่ได้แล้วนี่เขา
อันนี้ อันนี้ผมไม่รู้ชื่อนะครับท่านผู้ชม นะครับท่านผู้ชม
มันจะออกดอกแล้วนี่ไงนี่ไงเนี่ยกำลังออกดอกอยู่เออนี่ชำ
ทราบก็ คอมเมนต์เข้ามานะครับ อ๋อดอก ดอกสีชมพู
โบตันหรืออะไรนี่แหละ
ดอกสีชมพูใช่ไหมครับ
ฮะมีทุกสีเลยน่ะเจ็ดสีเลยอยู่ในนี้อ่ะ
อ๋อ มีทุกสี อืม แต่สีอยู่ในนี้
ใช่
นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูพญาลิงดำใช่ไหมครับที่ว่า
ค่ะพยาฤาษีลิงดำฤาษีลิงดำ
อยู่ตรงไหนเอ่ย ฤาษีลิงดำเดี๋ยวไปดูอยู่ตรงไหนนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าตอนตอนนั้นก็คือมันเป็นกระแสแล้วก็หลายคนตามหานะครับ นี่ครับ โอ้ นี่ครับ เจอแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับต้นหนึ่งนี่ครับ
อันนี้พันใหญ่ไงใช่ค่ะแต่ว่าเรายังไม่ได้ทำ
อ๋อพันธุ์ใหญ่ใช่ไหมครับ อืม นี่ครับ สวยมากเลยนะครับ
อันนี้มีเขาไปซื้อไปแล้วต้นหนึ่งเราขายสามร้อยห้าสิบเขาบอกว่าถูกมากเลย
อ๋อค่ะ สามร้อยห้าสิบ ถูกมากนะครับท่านผู้ชม
ใช่
เนี่ยความแข็งแรงมากเลยตอนนี้
แต่ว่าต้นนี้เราจะขายแค่ห้าร้อย
อืมขายอยู่ใช่ไหมครับ
ค่าขายอยู่ห้าร้อย
อ๋อตอนนี้ราคาอยู่ที่ห้าร้อยนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นในคลิปวิดีโอ
อันนั้นไม่ได้ใส่กระถางก็แค่สามร้อยห้าสิบ
อืมตอนตอนนี้ยังไม่ได้ขึ้นขุดใส่กระถาง
โดนไม่ได้นะโดนไม่ได้นั่นคันเลยนะนี่
อืมคันเหรอครับ
เนี่ยใช่ เพราะวันนั้นมันไอเนี่ยเราจะมาเอาใส่กระถางให้เขาก็บอกไม่ต้องต้นละสามร้อยนะเราให้เขาไปเลย
อืม
มันเล็กกว่านี่เนี่ยเท่านี้แหละ
ครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ เนี่ย
อันนี้มันออกได้สองไงเราจะเดี๋ยวเราจะทำอีกสองเพราะมันออกแล้วนั่นน่ะ
อืม
มันได้สองต้นนี่นี่เห็นไหมนี่นี่
นี่ครับ มันมีสองต้น ได้ได้พันธุ์มาจากไหนครับเนี่ย
ต้นเดียวแต่ว่ามันได้ออกสองไง
ครับ มันแตกกิ่งแตก
พันก็มาจากเขานั่นแหละเขาเหมือนเดิม
อ๋อ นี่ครับท่านผู้ชม
มันหน้ามันจะคล้ายๆกับนั่นน่ะตัวนั้นน่ะ
ครับ พันธุ์ใหญ่เลยนะครับ
พันใหญ่อะอย่างนี้เลย
พันธุ์ใหญ่หลายคน
ใช่
อยากได้เอาไปปลูกไว้ในบ้านนะครับ ให้มันร่มรื่น นี่ครับคนกำลังเตรียมสถานที่ในการ
ไอ้นี่ก็พวก ลิ้นมังกรมังกรเนี่ยเราทำไว้มันยี่สิบสามเขาเหมาไปหมดแล้ว
อ๋อ
นั่นแหละตรงวางตรงนั้นเขาเหมาหมดแล้ว
นี่ครับลิ้นมังกร
แล้วเราเราจะทำใหม่อยู่
บรรยากาศ
เตรียมถุงเตรียมอะไรไว้เรียบร้อยแล้ว
ก็คือตอนนี้ ตอนนี้ทางทางบ้านคนพี่เขากำลังเตรียมสถานที่ในการทำเรือนเพาะชำจำหน่ายเนาะ เนี่ยครับ ก็คือทดลองทดลองขายแล้วขายดีใช่ไหมครับ พอขายได้
ก็ได้
อืม
เพราะว่าเราทำแบบว่า
นี่ครับ
มันมีสีเหลืองเยอะ
ครับ นี่ครับ
กล้วยตานีก็มีนะกล้วยแม่สบายนั่นนะ
อืม นี่กล้วยตานีเพิ่นก็มี
ใช่แต่
นี่ครับ
ตานีนี่เราก็ขายแค่ต้นละก็ร้อยห้าสิบเนี่ย
ครับ
เพราะมันเป็นต้นใหญ่มากเลยมันไม่ได้
อืม
ที่ผ่านมาน่ะเคยเห็นไหมต้นใหญ่ขนาดนี้เนี่ย
อันนี้เป็นกล้วยตานีที่ใช้ใบใช่ไหมครับ
ใช่เนี่ยต้นใหญ่ก็สูงเท่าเสาไฟ
ใช้ใบทำกระทงทำห่อ ทำบายศรีเนาะ
ใช่
นี่ครับ ต้นสูงพันธุ์สูงแล้วก็ขายได้ใช่ไหมครับนี่ครับ
อืม ได้นู่นเครือมันที่ว่า
อืม ที่มีเป็นผล
แต่มันใจนะนั่นเราก็ซื้อไปคะครึ่งหนึ่งแล้วน่ะนะแต่ว่าเราเก็บไปครึ่งหนึ่งอะ
อ๋อ ครับ
หวีหนึ่งอะเบ้อเร่อเท่อเลยน่ะนะหวีลูกหนึ่งอะ
อืม นี่คือต้นตานี
ตามด้วยครกหนึ่ง
ก็คือได้ขายตำเขาเอาไปตำใช่ไหมครับ ผลมัน
ใช่
ใบก็เอาไปทำเป็นบายศรีเนาะทำกระทงได้
ใช่ใช่สวย
อืม
ดูที่มันจะสูงเข้าเสาไฟเลย
นี่ครับต้นสูงใหญ่มากเลยนะครับแข็งแรงมาก
เพราะว่า มันไม่มีหรอกเพราะว่ามีคนเขาตอนเขามาซื้อเขาก็บอกอยู่ว่า
ทำขายได้
มันไม่มีมันไม่มี
เพาะเพาะพันธุ์ขายได้เนาะ อนาคตก็จะเพาะเพาะพันธุ์ขายใช่ไหมครับนี่ครับ
ก็ ขายอยู่ค่ะขายอยู่เวลาเขามาซื้อต้นนี้เราก็แถมเขาไปต้นหนึ่ง
อืม
เขาก็ไปขยายเอง
ครับ ก็วันนี้เราได้ความรู้ในเรื่องของอ่ากระแสในชนบทว่าตอนนี้ชนบทก็กำลังเริ่มมีการเพาะต้นไม้มงคลขาย นะครับท่านผู้ชมเพิ่นก็ปลูก อ่าเสน่ห์จันทร์นะครับ ต้นวาสนาต้นเฟิร์นข้าหลวงเนาะ แล้วก็เอ่อ พญาลิงพญาลิง
งวง งวงช้างก็มีเด้อ
อืมนี่ครับ
งวงช้าง ในโอ่งก็มีนี่มันแตกออก
อ๋ออ๋อนี่งงงวงช้าง
ตอนแรกเราเอามาเท่านี้เลยมันแตกออก
นี่ งวงช้างที่เป็นปลูกไว้เนี่ยจำหน่ายนะครับ ก็กำลังจะเริ่มจะเริ่มเพาะขยายใช่ไหมครับ
ใช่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 
นะครับ บรรยากาศเพิ่นก็จะเป็นร้านอาหาร ร้านอาหารแล้วก็ติดถนนนะครับ
นี่ อันนี้ไอ เศรษฐีวินสันก็ขนาดนั้นเนี่ย
อืม นะครับ
มันก็โตขึ้นโตขึ้น
ก็กำลัง กำลังเริ่มเพาะเนี่ยครับ มีเศรษฐีวินสัน
นู่นข้างล่างเต็มของเราเศรษฐีวินสันนู่นข้างล่าง
นี่ครับ กำลังเพาะเศรษฐีวินสันนะครับท่านผู้ชม นี่คือบรรยากาศแล้วก็มีต้นไม้เล็กๆนะครับ ประดับ ก็เป็นบรรยากาศภายในชนบทนะครับ เมื่อสักครู่เราพาท่านผู้ชมไปดูในตัวเมืองนะครับ ว่าต้นไม้ราคาเท่าไหร่แล้วก็มาชมในกระแสชนบทว่าราคาเป็นยังไงบ้างวันนี้ช่องธนวัฒน์เพื่อนเกษตรอีสานก็พาท่านผู้ชมมารับชมนะครับในชนบท แล้วก็ขอขอบคุณคุณพี่เจ้าของสวนนะครับพี่ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับวันนี้ช่องธนวัฒน์เพื่อนเกษตรอีสานพาท่านผู้ชมมารับชมเพียงแค่นี้พบกันใหม่ อี พี หน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้ช่องธนวัฒน์เพื่อนเกษตรอีสานนะครับ สวัสดีครับ
พญานาคนะ อุ้ยทำกระทงอย่างนี้เลยสวยมาก เขาก็เฮ็ดเองเลยบักพร้าวเขาเอามาจากหันเป็นจังสันเขาก็มาเฮ็ดเป็นหน่วยเอา เอาเย็บเย็บเย็บใส่ลวดไปแล้วเขาก็เย็บติด กำลังทำอยู่เนี่ยใส่น้ำได้หลาย
ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้ช่องธนวัฒน์เพื่อนเกษตรอีสานด้วยนะครับสำหรับการกดติดตามช่องผมนะครับ กดที่รูปผมด้านตรงกลางนะครับ เสื้อสีส้ม กดติดตามได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ